ก็สวัสดีนะคะ วันนี้น้องนามิกับน้องนานะมาเล่นม้าหมุนที่โรบินสันบ่อวิน นี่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 โอ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะ ดูมีม้าหลายตัวม้าสวยด้วย อ่านานะกำลังขึ้นแล้วไปเลย ขึ้นไปยืนข้างบนดีๆนะคะ นานะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จับแน่นๆนะคะ ตกแล้วคะ ไปแล้วบ๊ายบาย นี่อ๋อก็เหมารอบเลยนะสองคน สองคนนี้ก็เหมารอบเลยรอบหนึ่ง มาแล้ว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 บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย นานะ นานะจะไป นานะนานะ ก็จะเป็นคนละห้าสิบบาทนะครับ ผู้ปกครองเข้าฟรีนี่เลยม้าหมุน จะอยู่ชั้นสองของโรบินสันบ่อวินนะ ใครจะมาเล่นหนูๆน้องๆนะ มาเล่นได้เลยนะ เปิดแล้วนะ แล้วก็มี bye bye มีของเล่นข้างในด้วยนี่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 ก็จะเป็นเอ่อของเล่นเป็น robot นะ ข้างในแต่ แต่สไลเดอร์ข้างในนี่ยังจะยังไม่เปิดน่าจะเร็วๆนี้นะ เราก็จะมีเครื่องเล่น เอ่อมีรถแข่ง มียิงปืน มีขี่ม้าด้วยนะ นี่ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็สามารถมาเล่นได้เลยนะคะ bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะ โอ้โห ไปแล้วรอบที่สาม ห้าสิบบาท ต่อหนึ่งคนจะได้กี่รอบนะ แล้วก็มีรถ มีรถอะไรด้วยเนี่ย เนี่ย รถอะไรไม่รู้นะเนี่ย ส่วนใหญ่เครื่องเล่นก็จะเป็นหยอดสองเหรียญนะ เหรียญสิบสองเหรียญก็ต้องไปแลกเหรียญนะ อ่า นี่ bye bye ก็จะอยู่ ขึ้นมาชั้นสอง หมดรอบแล้ว นี่ก็จะมี นี่ก็จะเป็นโรงหนังนะ มีโรงหนัง เอส เอฟ Cinema นะ ก็อยู่ชั้นสองนะ ไม่รู้ว่ามีกี่โรง นี่เลย ตอนนี้คนก็เริ่มมาดูหนังกันแล้วนะ อ่า ใครอยากมาดูหนังก็เชิญเลย น่าจะมีสามโรงนะนู่นๆเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว Cinema หนึ่งถึงสามน่าจะมีแค่สามโรงนะ นี่ อ่า ใครสนใจก็มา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 ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับไปก่อนนะคะ แค่นี้เดี๋ยวเราต้องไปทำของกินก่อน บ๊ายบาย ฝากกดติดตามน้องนามิกับน้องนานะด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ